สวัสดีจ้า ช่อง YouTube SAO UDON IN SWISS ค่ะ นี่ก็ได้เวลาไปรับอาหารไปเก็บอาหารแล้วก็ไปรับพนักงานกลับร้านค่ะพี่น้องเฮาเดินทางจาก สาขาอุบลงโฮเฟินเฮากำลังสิไป ร้านขายข้าวแกงสาขามูเชลเลนค่ะพี่น้อง สภาพอากาศกะคือจังที่เห็นนี่ล่ะค่ะ อุณหภูมิตอนนี้กะ0 องศาค่ะพี่น้องบ่ได้ติดลบจ้า ข้างหน้ากะเขากำลังกวาด หิมะค่ะพี่น้อง กะต้องค่อยๆขับค่ะ เพราะว่าถนนกะ อาจจะลื่นค่ะพี่น้อง ขับเร็วบ่ได้จ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหิมะตกหลายอยู่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงอุนทลุงโฮเฟนแล้วค่ะ เข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ เราก็สิผ่านประมาณ3-4หมู่บ้านค่ะ กว่าสิฮอด มุเชลเลนจ้ะ คนก็ ยังออกมาย่างกับหมาอยู่ค่ะ หนาวปานนี้ก็ได้ เอาสิไปเส้นนี้กันเด้อค่ะพี่น้องขึ้นเขาไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ SAO UDON IN SWISS ด้วยค่ะ ถนนลื่นค่ะพี่น้อง หิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ <coughs> อากาศเย็นพี่น้อง หิมะก็โปรยปรายบ่ได้หยุดเลยค่ะตอนนี้ ถนนลื่นค่ะพี่น้อง ช่วงทางโค้งค่ะ ต้องค่อยๆไปค่ะ รถมันก็บอกว่าถนนลื่นจ้ะ แฮงบ่ได้เลยค่ะพี่น้องต้องค่อยๆไปค่ะ ขากลับสาวอุดรว่าสิมาอีกเส้นหนึ่งค่ะ สงสัยเส้นนี้สิหนาวจัดจ้ะ เราต้องขับค่อยๆไปค่ะพี่น้อง สงสัยถนนสิเป็นน้ำแข็งนำค่ะ เพราะว่าหม้องนี้มันก็แบบเป็นเขานิดนึงค่ะพี่น้อง ต้องค่อยไปค่ะ ไปเร็วบ่ได้เลย เห็นบ่ค่ะ เขาเจ้าก็ขับมาช้าๆคือกัน รถตามหลังมาก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องขับช้าคือกันค่ะ เพราะว่าคันมันแหกโค้งแล้วมันก็บ่คุ้มค่ะพี่น้อง ถนนช่วงนี้มันก็ โค้งหน้าโค้งหลังอยู่ค่ะพี่น้อง อันตรายค่ะ ขับรถหิมะตกจั่งซี้ค่ะ <coughs> อุณหภูมิตอนนี้ก็ยัง 0 องศาอยู่เด้อค่ะ บ่ทันได้ติดลบค่ะ จุดนี้ อันนี้เฮาก็มาถึง โอเบอร์วิวค่ะ จุดนี้ข้างหน้าเฮาคือโอเบอร์วิวค่ะ พี่น้อง เฮาขับแค่ 40 ค่ะ บ่ถึง 50 คันเร่งความเร็ว รถก็ส่าย แล้วก็โปรแกรมแจ้งว่าถนนลื่นค่ะ ก็ต้องขับช้าๆค่ะ หิมะเต็มไปหมดเลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ มันก็ต้องค่อยไปค่ะ โค้งก็ต้องค่อยโค้ง เขาทันได้กวาดถนนนำล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขากวาดแล้วไปรอบนึงค่ะ อันนี้รอบบ่าย รอบเช้าเขาเจ้ากวาดแล้ว แต่ว่ารอบบ่ายเขาเจ้าบ่ทันได้มากวาดจ้ะ ก็เห็นกำลังกวาดอยู่คือกันค่ะ ต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ เทศกิจเขาก็งานหนักค่ะ ช่วงหิมะตกจั่งซี้น่ะค่ะ <coughs> จะบ่าย 2 แล้วค่ะพี่น้อง สาวอุดรก็ต้องไปรับพนักงานค่ะ เพราะว่าสาขามุชเชลเลนเปิด 11 โมงฮอดบ่าย 2 เป็นกำลังใจให้สาวอุดร in Swiss แหน่เด้อค่ะ สภาพอากาศแบบนี้ ขอให้รอดปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ อย่าให้เกิดอุบัติเหตุ อย่าให้มีหยังเกิดขึ้น เห็นไหม แค่เฮาเลี้ยวโค้งน้อยๆ ก็รู้สึกว่ารถจะไถลค่ะ นิดเดียวเองค่ะเมื่อกี้นี่ ต้องค่อยไปพี่น้อง เร็วบ่ได้เลยจ้า <coughs> เฮากะถึงเบอร์ลิคอนแล้วค่ะพี่น้อง เบอร์ลิคอนค่ะ ข้างหน้าเฮาคือเบอร์ลิคอน เข้าเขตเบอร์ลิคอนค่ะ เขาปิดถนนค่ะ ทางซ้ายมือ เขาบ่ให้ไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นลาดชัน แล้วก็เขาบ่ให้ไป เขาปิดถนนไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงตรงค่ะพี่น้อง ปกติ SAO UDON IN SWISS สิขับเส้นนี้ประมาณ 10 นาทีค่ะ แต่ว่านี่รู้สึกว่าเฮากะ 15 นาทีบ่ทันได้ฮอดอยู่ค่ะ แล้วเขาก็ปิดถนนเป็นจุดๆ ค่ะพี่น้อง เขาปิดถนนเป็นจุดๆ ถนนมันบ่เรียบค่ะ มันก็เลยมีเกิดการสั่นสะเทือนค่ะ บ่ได้ขับเร็วเด้ค่ะพี่น้อง สาวอุดรขับแค่ความเร็ว 40 ค่ะ หมู่บ้านข้างหน้าก็สิเป็นมูเชลเลนค่ะพี่น้อง เทิงลมเทิงหิมะค่ะ ถนนบ่เรียบเด้อค่ะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้ รถมันสั่นนะคะ กล้องก็เลยสั่นนำต้องขออภัยด้วยค่ะ ทางรัฐบาลของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ประกาศออกมาแล้วเด้อค่ะว่า ให้ขยายเวลาในการล็อกดาวน์ออกไปอีกจนสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2021 ค่ะ ร้านอาหาร ร้านขายข้าวแกง สามารถเปิดขายได้แต่ Take Away ค่ะ แล้วก็พวกร้านขายยาเปิด ร้านโทรคมนาคม ร้านขายโทรศัพท์มือถือเปิดค่ะ ส่วนพวกร้านขายของจิปาถะ ร้านเล็กๆน้อยๆ เขาสั่งปิดค่ะพี่น้อง แล้วก็ในร้านขายยาก็ให้คนเข้าไปในร้านได้แค่ครั้งละห้าคนค่ะ ต้องรอข้างนอกค่ะ ก็ถือว่าก็ได้รับผลกระทบหลายอยู่ค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ขับรถไปไสก็สิเห็นร้านว่างให้เช่า ว่างให้เช่าค่ะ เพราะว่าเขาว่ามันล็อกดาวน์โดน เขาก็เลยพากันปิดกิจการไปก่อน ที่เห็นใกล้ๆกับร้านขายข้าวแกงเจ้าพระยาสาขามูเชลเลนกะมีร้าน ตะกี้เป็นร้านรถซ่อมจักรยานค่ะ ขายจักรยาน ตอนนี้ก็ปิดกิจการไปแล้ว ย้ายไปหม่องอื่นแล้ว แล้วก็ร้านบริษัททัวร์ แล้วก็ร้านขายของชำร่วย ของตกแต่งบ้านก็ปิดไปแล้วค่ะ แถว SAO UDON IN SWISS ที่เห็นตรงแถวร้านขายข้าวแกงก็ปิดไปแล้วเรียบร้อย สามร้านค่ะพี่น้อง เฮาจะถึงร้านแล้วค่ะ เบิ่งดู ว่าสิไปไหวบ่คะเนี่ย ต้องค่อยๆไปค่ะ ตอนนี้ SAO UDON IN SWISS กะขับรถมาถึงร้านขายข้าวแกงสาขาเจ้าพระยา ร้านขายข้าวแกงเจ้าพระยาสาขามุชเชลเลนเรียบร้อยแล้วค่ะ มาถึงร้านโดยปลอดภัยค่ะพี่น้อง กะขอบคุณนะคะ ที่ติดตาม อยู่เป็นหมู่ SAO UDON IN SWISS จนว่าขับรถฮอดร้านค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ พนักงานกะยืนรออยู่ค่ะ หน้าประตูค่ะพี่น้อง